วุ้นเส้นนะคะ ก็ไม่มีหมูสามชั้นนะคะ ก็เลยใส่ซี่โครงหมูต้มซี่โครงหมูไปนะคะ โอเคแล้วก็มีรากผักชีพริกไทยดำพริกไทยขาว มีขิงนะคะ มีซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาล กระเทียมโอเคแล้วก็มีกุ้ง และนี่คือวุ้นเส้นแช่น้ำแล้วนะ โอเคใส่ไปเลยวุ้นเส้นค่ะคือวุ้นเส้นนะคะมีวุ้นเส้น มีขิง มีกุ้ง เราไม่มีกุ้งตัวใหญ่เราก็เอากุ้งวอลมาร์ทนี่แหละ กุ้งตัวเล็กนี่แหละ กุ้งธรรมดานี่แหละใส่ โอเค ใส่ประมาณนี้กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะปิดฝา นานไปไม่บ่อย อันนี้ก็คือซี่โครงหมูซี่โครงหมูนะคะ โอเคเนาะจะนานไปเนาะ โอเค นี่ก็ต้นหอมค่ะ ไม่มีใบขึ้นช่ายนะคะ มีแต่ต้นหอม แล้วก็ปิด รอสักพักหนึ่งรอสักพักหนึ่งกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นใส่ซี่โครงหมูชิมดูสิ หอมน่ากินจัง ซุปมันยาวไปป่ะ อร่อย Very good. โอเคค่ะ เสร็จ กุ้งอบวุ้นเส้นใส่ซี่โครงหมูเสร็จแล้วค่ะ มีกุ้ง มีซี่โครงหมู มีพริกไทย มีซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนะคะ มีรากผักชี มีหัวกระเทียม พริกไทยดำ พริกไทยขาว เสร็จค่ะ เรียบร้อย